สวัสดีครับ กับ LINE Rangers Special Stage เพิ่งตัดคลิปจากตะกี้เองนะครับ โอเค ประจำวันที่ 19 มีนาคมครับ คือจะลุยแล้วครับ อยากได้ตัว Evo ใหม่ ดูสิสองอย่างนี้ใช่ไหม เหมือนสับปะรดกับ อะไรนะ ฐานยิงจรวด หรือเป็นน้ำหมึกอะไรสักอย่าง drop ไหนบ้าง drop เยอะเหมือนกัน หลายจุดเหมือนกันครับ Endless Golden Desert 456 Immortal Skull Stone 456 ครับ โอเค อย่างละสามัญครับ วันนี้เขาก็แจกเยอะนะครับ ก็ล็อกอินกันสนุกสนานเพลิดเพลิน ตะกี้เห็นเขาแจกโลบี้ด้วยไม่ใช่เหรอ ไปไหนแล้ววะ เออ นี่ไง แจกให้อีก 20 ครับ โอเค ที่อยากลง Special Stage แล้วไง อันตัวท้ายคลิปก็ไปดูกันนะครับ ตัวท้ายคลิปแต่ในจะลง stage ใหม่ให้ดูครับ 1 2 3 เพราะไม่น่ายากแล้วกันนะ ไม่ต้องลงนะ ไม่ต้องลงให้ดูแล้วกันนะ เริ่มสยากเลยครับ จะล่าไอ้นี่เฉยๆละ โอเค ดูซิสเต็ปเดิมจะได้ผลไหมครับ <sighs> ทำใจก่อนนิดนึงครับ โอเค ดูกัน โอเคครับ ตัวพิเศษเราไม่คงไม่ใส่อะน่ารำคาญ ขึ้นแจ้งเตือนอะไรนักหนาก็ไม่รู้ ได้เล่นสักทีครับ โอ้โห ด่านจองี้เลย ก็ง่ายของเราเลย เปลี่ยนทีมกดโล่ส่งเพื่อนไปเดิมครับ แล้วก็เลย ก็ skill โล่แปลกขึ้นไหม เนี่ยโล่บางฐานเนี่ย ให้ดูเป็นโล่จริงๆนะ โอเคครับ ด่าน4ยังง่ายเหมือนเดิมครับ แต่ต้องมาตีป้อมแข่งกันก็อาจจะน่ากลัวเหมือนกัน โหดูน่าจะระดับความยากน่าจะโหดขึ้นเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะได้ step หรือเปล่า อ้าวลืมส่งเพื่อนอีกแล้ว กดไม่ติดนะครับ เล่นบน PC ก็อย่างนี้แหละครับ โอกาสพลาดมันสูงจริงๆ กดไม่ติดบ้าง กดไม่ทันบ้าง โอกาส drop มาแล้วลงแล้ว ดูซิสล็อตจะใช้เหมือนเดิมหรือเปล่า คงมันแก้อย่างเลย เราไปเปิดได้บ่อยๆ โอเคยังเหมือนเดิมครับ อยากได้แต่ของไม่อยากได้ ได้แต่ของที่ไม่อยากได้ โอเคครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งอันจากหน้าเศร้าครับ อ่ะอันนี้ง่ายผ่านไป คือถ้ามัน drop เนี่ย เปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่ดีล่ะ ถ้าเราอยากได้2อันนี้ก็1ใน3ก็ 33% ไม่ต้องเล็งเลยล่ะ หลับตาคลิกดีกว่า เท่าๆกัน หรือถ้าต้องการอันนี้ด้วยก็ 50% ต้องได้สักอย่าง พอเลื่อนมานี้ก็ หลับตาคลิกเลยดีกว่าครับขี้เกียจเล็ง ก็เล็ง6ดาวหน่อยแล้วกันเผื่อฉลับเข้าอันอื่น อ่ะลุยกันครับ Immortal Skull Stone ชั้น 5ถ้ามันปรับงี้ก็ไม่ต้องเล็งแล้วก็ได้ครับ ก็ไม่แววว่ามันจะปรับให้ เร็วขึ้นโคตรๆอะ เพื่อแลกกับการที่มัน drop ของจำนวนน้อยลง พอเวลามัน drop ของจำนวนน้อยลงเราก็โอกาสได้เพิ่มขึ้น โอ้โหโจมตีหนักเหมือนกันนะครับ ไม่ทันดูแล้วครับ เวลาเล่นเนี่ยเราต้องมองอย่างเดียวเลย แช่ได้เลยครับ เพื่อความชัวร์ไม่อยากให้ยืด เวลาเล่นจริงๆก็คงต้องแช่แหละครับ แล้วจ่ายเมเทโอสักลูกก็ได้ โอ้บอสเลือดเจอเหมือนกันครับ บอสหรือบ้านวะ บ้านนี่ บอสล่วงแล้ว เมเทโอก็เหลือกันเยอะนะครับ กดทิ้งไปบ้างก็ได้ โอเค ดูซิจะวิ่ง speed ไหน speed ไหนไม่รู้ speed มองไม่เห็นครับ ไอ้บ้าเอ้ย ออกไอศครีมอีกแล้ว ทำไมไม่ drop ของใหม่ให้เรา โอเคครับ ขอด่านนี้อีกรอบหนึ่ง สรุปผมก็ไม่ต้องเล็งแล้วนะครับ วิ่ง speed นี้มัน หลับตาคลิกเลยดีกว่า สูตรเดิมนะครับ ถ้ายิ่งป้อมไปเยอะนี่ ไม่จำเป็นต้องเร่งเกมลุยครับ เดี๋ยวรอบนี้จะยิงเมเทโอทีหลังแล้วกัน จะแช่แข็งก่อน แช่ คือลุ้นให้ซังออก skill ครับ มันตีป้อมมันจะไม่ออก skill ครับ แต่ถ้ามันตี Ranger ตีศัตรูฝ่ายตรงข้ามมันจะออก skill ครับ โอ้โห เกลี้ยงเลยว่ะ โอเค ได้อยู่ครับ จะ Meteor ก่อน จะน้ำแข็งก่อนก็น่าจะพอได้นะครับ แต่น้ำแข็งมันจะดีตรงจะหยุดเกมได้นานกว่า อันนี้ก็ต้องไปสลับดูกันเอาครับ อ่ะ ดู speed กันอีกรอบ ไม่ต้องเลงครับ <laughs> แนะนำ กดไปครับ กดไปโอกาสน่าจะได้เยอะกว่าด้วยซ้ำมัวแต่เล็งจะลำบากเอาเปล่าๆแต่แกะนี่ก็อยากได้ครับ ดู speed วิ่งก่อนแล้วกัน ถ้าวิ่งอย่างตะกี้ก็ bye ไม่ไหวแน่ พูดซะอย่างนั้นยังกว่าจะชนะนะ เพิ่งจะลงรอบแรก โหมันได้ป้อมดีครับ ป้อมส้มมันจะดีกว่าครับประโจมตีหมู่ เรามีเวลาอย่างมากติด barrier ก็แค่2ป้อมครับ ได้2ป้อม แต่มันได้ป้อมเราจะมาตีกันที่ป้อมกลางนี่ครับ แต่มันได้ตัวป้อมโจมตีหมู่อะ เราก็ต้องน้ำแข็งไป คือ barrier เสร็จได้2แล้วน้ำแข็งต่อ แล้วยึด2ป้อมนี้ให้ได้ก็จะน่าจะชนะ นะ ดูเป็นแผนการ โอ้ยมือไม้สั่น มือไม้สั่นกันเลยทีเดียว เร็วเร็วเร็ว หิวข้าวแล้วด้วย น้องๆเอาเป็นแบบอย่างที่ดูแย่ นี่ฮะ กินให้เรียบร้อยครับจะได้มีพลังเล่น แม้จะเล่นเกมก็เหอะ เนี่ยช่วงแรกๆปั๊มป้อมไปเลยก็ได้โหมันตีป้อมเร็วเร็วกว่าเราครับ เป็นสัญญาณว่า สวยแล้วกู น้ำแข็งไปเลยครับ ผมกะให้มันออก skill ไงครับ อ่ะได้หยุดต่อด้วยครับ ปี๊ดโอ้โหตีป้อมแข็งสู้ไม่ได้เลยล่ะ พัดเลยดีกว่าครับโอ้โหเราไม่มีแถวหน้าแล้วครับอันตราย อันนี้อาจจะต้องใช้มุกพัดกลับไปเลยครับ พัดแล้วยิงซ้ำดีกว่า พัดแล้วแช่แข็งครับ เมเทโอเอาไว้รอบหลังก็ได้ โอเคครับได้จุดดีแล้ว โอเคครับไม่ยากเท่าไหร่ แม่ ก็ดีมันใช้ไอเทมไม่ได้ไง แต่ยังโค่นไม่ลงนะครับเนี่ยมันยังออกมาเรื่อยๆ โอเคครับ แกะหน่อยสิ เลยทำไมเรา เห็นมาติดกันแล้วครับกะได้สักตัว เซรี่สตาร์พี ถั่วเซรี่ ผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ ของกลุ่มแม่บ้านเรนเจอร์ จับซารี่ไปทำเม็ดถั่วซะ ซารี่เอ็มเม็ดถั่ว โอ้อีกรอบเลย เสียอย่างนี้ก็ได้นะ น่าจะดูน่ารำคาญกว่าเดิมอีก ลุย เปลี่ยนทีมกดโล่ส่งเพื่อน ตอนนี้ด้วยความหิวครับกำลังดึงพลังแฝงออกมา เฮ้ยเราตีได้ก่อนเว้ย ตอนนี้อยู่ที่เพื่อนด้วยครับก็ถึงว่าขอว่าเพื่อน ดีๆหน่อยเว้ย พัดกลับไปครับ ลองพัดและแช่แล้วกันรอบนี้ เนี่ยทิ้งไว้สักพักแล้วแช่ โอ้อันนี้แบบนี้น่าจะง่ายกว่าครับ บอสมาถ้ากลัวตีบอสไม่ร่วงก็นี่ฮะรอแซลลี่เต็ม แล้วก็ยิงครับ ก็หยุดได้สัก 2-3 วิครับ ก็น่าจะได้บอสล่วงไปเรียบร้อยครับ แผนนี้น่าจะดีกว่าครับ ชัวร์กว่า คือลากให้มันเป็นรวมๆกันนี่แหละก็ยัดป้อมนั่นแหละ น่าจะง่ายกว่าเยอะเลย และป้อมมันจะช่วยเรายิงด้วยครับไอ้ป้อมเนี่ยโจมตีโมเนี่ย เราก็จะได้เปรียบ โอเคสุ่มกัน เล็งดีไหมนะ อยากได้แกะ โอเค เล็งกับแดงเพื่อฉลับหาแกะครับ อุชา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  ระบำแบบอินเดียครับเสียดายไม่ได้ติดกล้องดีแล้วล่ะอายเขา มาแล้วครับแกะครับประเดิมตัวแรกครับ ขอขี้โม้แล้วว่าตัวแรกของวันแล้วกัน น่าจะโม้ว่าตัวแรกของเซิร์ฟโดนเขาตบหัวทิ่ม เล็งตรงกบแดงแล้วครับมันฉลับมันก็ฉลับได้จริงเพราะเมื่อกี้มันไม่ได้อยู่ติดกันครับ โอเครอบสุดท้ายแล้วครับ จะเสร็จอีกคลิปแล้ว มีกิจกรรมใหม่ก็ happy นะ แต่บางทีเราก็ต้องเร่งให้ทันไง ใช่ไหมล่ะทำตรงเนี้ย ไม่ใช่คนอื่นเขาเล่นกันครบแล้ว น้องๆผ่านกันไป เป็นพันคนแล้ว เรายัง เพิ่งจะแพร่มเอง อันนั้นก็จะช้าไป พอเขาจะถึงป้อมตรงกลางเราก็จะพัดกลับครับ เพื่อจะได้ไม่เกิดการปะทะกัน พอจอมันซูมเข้าไปเราก็จะกดแช่ครับแล้วก็ยิงซ้ำ สเต็ปประมาณนี้ครับ น้องคนไหนไม่มีแกะแนะนำมาล่าครับ ถ้าอย่างนี้ผมก็มีโอกาสได้แกะ8ดาวนะ แต่ผมอยากได้ ตัวอะไรอะ ไอ้หน้าปลากระโห้มากกว่า มันมี skill อะไรล่ะ เพิ่มเลือดหมูอะ บาเลียเลือดอะ น่าจะเจ๋งว่ะนะ แล้วก็ใช้ไอ้โคบี้ ตีทะลุ จบเลย เขาแกะอีกตัวนะครับโอ้โหแกะอยู่ข้างหน้าไป แกะอยู่ข้างหน้าเราจะเล็งแรงงั้นเราจะเล็ง แถวนี้แล้วกัน แล้วมันจะได้เลยมาตรงนี้พอดี อาจารย์จ้าจ้าจ้า yeah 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 แม่งก็เซียนเลยเว้ยวันนี้ เฮ้ยหรือว่าเขาแจกวะ โอเคครับขอให้สนุกสนานในการเปิดได้แกะแล้วกัน หลังจากนี้ก็เป็นช่วง Random State ครับ Random ตัวอื่นเต็มอีกแล้วชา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  อารมณ์ดี ได้กี่ตัวละ จะเอา8ดาวก็ได้แล้วล่ะ แต่เป้าหมายเราคือ มันต้องเป็นไอ้นั่นให้ได้ครับ super master ครับเป็น master มันจะเรียกใช้งานได้เร็วครับ คือถ้ามันไม่เป็น master มันเรียกใช้งานได้ช้ามันก็ ผ่านด่านได้ยากครับ โอเคครับตัวเก่าๆไม่เปลี่ยนของ Evolution ครับเขายังชั่วโหใช้คัพเค้กด้วย โหแย่งกันใช้คัพเค้กครับ ไปดูกันอีกหน่อยแล้วกัน My Material โอ้โหไอ้พวกไม่ใช้แม่งก็เหลือเพียบเลยวะ136 อัน108เมื่อกี้เปิดได้เพิ่มอีกหนึ่ง มีอะไรเกินร้อยอีกไหม99ว่ะ นี่ครับโอ้แต่น้องๆขนนกมันมีน้อยกันเนี่ยเนอะ ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง น่ะพี่ก็ให้ลงลิงก์นั่นแหละ คลิปนี้ จะลง ลิงก์ แอดเพื่อนให้ ใช่ไหม แล้วรู้ LINE พี่ใช่ไหมล่ะเข้าไปที่ LINE พี่นะ ดูหน้าดูชื่อพี่น่าจะทำลิงก์ง่ายๆไว้ให้ในนั้น พิมพ์ไปเมื่อคืนหรือจะเพิ่มรายชื่อไปให้อีกในนั้น ก็กดในนั้นน้องน่าจะแอดเพื่อนได้ง่ายกว่า โอเคนะ หรือว่าจะพิมพ์เองก็ได้ ใต้คลิปของวันนี้ก็จะพิมพ์รายชื่อทั้งหมดของเมื่อวานมาเพิ่มด้วย แต่ใต้คลิปนี้ก็ไม่ต้องใส่เพิ่มแล้วนะ เอาไว้ใส่กัน อาจจะเดือนหน้าเลย อาจจะทุก15วันครับเราจะได้อัปเดตเพื่อนใหม่ๆที่ยังเล่นอยู่ เพราะถ้าเพื่อนเขาเลิกเล่นไปแล้วไม่รู้จะแอดไปทำไม แอดเพื่อนใหม่ดีกว่าเนี่ยชื่อข้างล่างเนี่ย ล่าสุดวันนี้ก็ ใส่ไปได้เลย เพื่อนเขายังเล่นอยู่ครับเขายังอยากได้เพื่อนเพิ่มอยู่ ช่วยๆกันแอดครับก็น่าจะได้เพื่อนอีกสัก 20-30 คน แล้วเราก็อัดเลเวลเราสูงๆนะครับเพื่อนเขาจะได้เอาตัวเราไปเล่น และอย่าลืมใส่ตัวดีๆไว้ขวาสุดด้วย1ตัวก็พอก็ได้ หรือ2ตัวก็ได้ ตัวเขาเนี่ย2ตัวเนี่ยเน้นๆที่เหลือก็เป็นตัวเก็บเลเวลไป ตามคลิปที่แล้วนะ โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีครับดูท้ายคลิปด้วย ว่ามีสุปอะไร สวัสดีครับ